สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Be Nature รีวิวเลขเด็ดเลขดัง หวยซองหวยทำมือ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล เลขเจาะใจลุงหวัง งวดวันที่หนึ่งธันวาคม ให้เลขเด่น สาม แปด เลขชุดสองตัว สามสี่ สามห้า สามเจ็ด สามเก้า แปดสาม แปดสี่ แปดห้า แปดเจ็ด ชุดสามตัว แปด สาม เก้า ในงวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน เลขเด่น เจ็ด เข้าหลักร้อยบนหลักหน่วยล่าง ชุดสองตัว เจ็ด ห้า เข้าเป็นตัวกลับของสองตัวล่าง ห้า เจ็ด ลาภผลพูนทวี ศิษย์หลวงพ่อเนื่อง งวดวันที่หนึ่งธันวาคม ให้เลขเด่น หนึ่ง สาม หก ชุดสองตัว หนึ่งสอง หนึ่งห้า หนึ่งเก้า สามสอง สามห้า สามเก้า หกสอง หกห้า หกเก้า ในงวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน เลขเด่น ห้า เข้าหลักสิบล่าง เลขประชานิยม งวดวันที่หนึ่งธันวาคม ให้เลขเด่น หนึ่ง สี่ หก แปด เลขชุดสองตัว หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้า สี่สอง สี่สาม สี่ห้า สี่เจ็ด สี่เก้า หกสอง หกสาม หกห้า หกเจ็ด หกเก้า แปดสอง แปดสาม แปดห้า แปดเจ็ด แปดเก้า ในงวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน เลขเด่น ห้า เข้าหลักสิบล่าง ชุดสองตัว ห้า เจ็ด เข้าสองตัวล่าง ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนช่อง Be Nature ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ